โอเคครับทุกคนก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV นะครับหลังจากที่เราไม่ได้จับ Volkath กันนานมันโดนแบนนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราได้จับละเดี๋ยวไปลุยกันดีกว่าฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะเพราะว่าไม่ได้เล่นนานมากนะฮะมันโดนแบนตลอดเลยนะครับจะว่าเป็น auto win เอ้ย auto ban เลยก็ได้นะ เราก็ฟาร์มเหมือนเดิมนะครับตอนนี้อันดับเม็ดเขียวเราก็ยังอยู่อันดับที่8อยู่นะครับไม่ได้จับนานนึกว่าอันดับจะหล่นไปไกลละแต่ก็ยังอยู่อันดับที่8อยู่นะฮะเม็ดเขียว เดี๋ยวเราไปไล่ฆ่ายับๆเลยดีกว่า เราจะห้าวนะฮะแต่เราจะไม่ตายเยอะ เราต้องแบกทีมนะเพราะว่าเราได้เล่นตัวที่เราชอบนะฮะผมก็เล่นอยู่บ้างนะฮะ ROV แต่ว่าไม่มีตัวไหนที่เล่นแล้วถูกมืออ่ะ แบกใครไม่ได้นะครับมีแต่ให้เพื่อนแบกนะเล่นตัวอื่นทำคลิปไม่ได้เลยบรรลัยทุกทีนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราเข้าสู่โหมดจริงจังกันดีกว่าเราได้จับตัวที่เราชอบแล้ว รู้สึกว่า buff แดงผมจะไม่อยู่แล้วนะนั่นน่ะจริงๆด้วย buff แดงผมหายถ้าอย่างนี้เราไม่เวล4นะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบไปรับคลิป wave กลาง4ไหมเนี่ยกองนี้ไม่4นะครับ เอาไงดี เข้าแดง อารัม ตายนะแบบนี้ จับมือหน่อยโอเคคลิกซี่เราได้ first blood ไปนะฮะ อยากเข้าแดงฝั่งเขาจัง น่าจะไม่เหลือ ยังไงดีโลกไปหมดแล้วผมไม่ได้เล่นนาน เดี๋ยวเอาคลิปตัวนี้ก่อน ผมยังไม่เวล4อ่ะอีกนิดเดียว รอก่อนได้คลิปอีกสักตัวน่าจะเวล4มังกรเพื่อน จับมือนาคอนฮะ180องศาโอ้โหจับโดนด้วยนะเนี่ย โอเคเฮ้ย ได้มังกร ได้มังกรโอเครัดได้ทั้งมังกรได้ทั้งคนคุ้มนะฮะ เหมือนจะมีประเด็นนะครับ กี่ตัววะเนี่ย4ตัวเลยเหรอ เอาอี <laughs> หลุดพุ่มเฉย ไม่เอานะตัวเนี้ย ไม่เอานะครับคลิกซี่เรา เรียบร้อยโดนจับ เล่นแล้วกัน ผมได้ขึ้นมาตอนไหนบันเทิงอะบอกเลยโอ้โหนาคอสไม่ตายอีกนิดเดียวเดี๋ยวเราตายก่อนรีบลงมาดีกว่า เอาเพื่อน ในป้อมเราก็ไม่กลัวฮะนาคอสอะไรนี่อะไรนี่ อะไรนี่กระโดดมาให้เราฆ่าเฉยนะฮะ อยากเข้าฟ้าฝั่งเขาจัง ยังอยู่นะฮะนาคอสก็กำ ฟอเรนหายฟอเรนติโนนี่ไงไปดีกว่าเราไม่มีอันตินะครับอยู่ไปก็ตาย ไม่กลับบ้านด้วยฟาร์มต่อเป็นไงล่ะ ก็เดี๋ยวค่อยๆฟาร์มไปก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้เกมเรานำอยู่นะครับ เรามี ulti จับมือหน่อยฮะรอริอัลจับโดนด้วย ตายไหมเนี่ย มีหน้ารอดนะ กดแข็งแล้วไงฮะกดแข็งแล้วไงเรียบร้อย เอาแดงต่อโอ้โหทีมเราอยู่บน4ตัวเลยนะครับดัก ตายไหมเนี่ย ไม่น่าตาย พออยู่นานกว่านี้เราโดนป้อมตีตายแน่ๆนะฮะ ไม่มีอันติอะเพื่อน จะเอาเหรอ เอา <laughs> อะไรวะเนี่ยอะไรของผมวะ โยนเฉย บ้าไปแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ มือลั่นนะครับเมื่อกี้ ล็อกซี่กับฟอเรนติโน ตายไหมนะฟอเรน ตายปะตายนะฮะโอ้ยโอ้โหเต็มเลย จับเราฮะขึ้นมาไปเลย โอเคเมดเขาไม่รอด นาคอสไม่ได้เอานี่ดีกว่า เอาแทงนะฮะ เรียบร้อย double kill โอ้โหเสียดายนาคอสอะพลิ้วเกินนะครับตามไม่ทันตอนนี้เราก็จัดไปแล้ว5 kill นะครับ ตายไป1 assist 4ไอตัวที่ตายนี่ตายแบบโง่ๆมากนะฮะมือลั่นกระโดดเข้าไปหาตรงตีนเขาไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวผมลองเล่นกับฟอร์เรนดีกว่า ไม่มี ulti เดี๋ยวรอแป๊บ มาดูว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่า มา ulti มาละ แล้วไงฮะ ถอยหลังไม่ถอยวะโอเคเรียกว่า solo queue ได้ไหมอ่ะได้แหละเพราะว่าล็อกซี่ยังมาไม่ทันเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอ๋อผมลืมบอกนะครับเผื่อใครยังไม่รู้ ที่ Volkath มันโดนแบนบ่อยๆเนี่ยเพราะว่ามัน bug นะครับ ulti มันอ่ะมันจะปั่นได้2ครั้งนะ แต่ผมไม่ได้ใช้ bug นะผมปั่นแค่ครั้งเดียวไม่ได้โกงนะครับก็เล่นปกติอะครับ สังเกตดูดีๆนะตอนผม ulti อะผมจะไม่ได้ปั่น2ครั้งครับผมปั่นแค่ครั้งเดียวนะ ยังไงฮะ carry เรา ป้อมแตกซะด้วย คือตอนนี้เราน่าจะ 5-1 ได้แล้วนะถ้าไม่มีอารามจับเนี่ยผมไม่กลัวเลยนะครับยังเล่นได้โอ้โหเราไปเลย <laughs> ขึ้นม้าไปเลยฮะ รอดปะ โดนปิดไม่น่ารอดนะครับ กลัวไม่ได้คิวไงขึ้นม้าไปตั้งแต่ โคราชจนถึงกรุงเทพเลยนะเอาหนอนน้อยนะฮะ น่าจะได้มังกรมาปล่อยไหม ตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดนะมัน9นาทีละ โอเค ป้อมนอกเขาแหกหมดแล้วนะครับป้อมเรา ยังเหลือเกือบครบนะฮะแหกแค่ป้อมนอกเลนบนเท่านั้น เดี๋ยวให้เพื่อนบวกไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่า เกมนำอยู่น่าจะสู้ได้ เดี๋ยวผมเนียนเอาป้อมบนดีกว่าทริคการเล่น Volkath ของผมก็คือง่ายๆฮะพยายามออกของลด cooldown เยอะๆนะครับ คือถ้า Volkath มี ulti เนี่ยมันจะเป็นแบบโคตรเก่งเลยนะแต่ถ้าตอนมันไม่มี ulti เนี่ยผมมองว่ามันเกือบจะอ่อนไปเลยแหละความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ ก็เลยต้องออกของลด cooldown เยอะๆน่าจะได้ปะ ไม่รู้ว่าป้อมได้ไม่ได้ต้องการคนฮะ ไม่รอดนะครับไวโอ โอเคได้แหละได้ทั้งบนได้ทั้งล่างด้วย เรียบร้อยฮะ อุ้ย รอดปะเนี่ยเห็นไหมพอเราไม่มี skill ultimate นะ มันจะไม่มี skill ไหนหนีได้นะฮะ คือมันเป็นตัวขาตายดีๆนี่เองเมื่อกี้ถ้าอารัมกับฟลอเรนติโนตามผมผมก็น่าจะตายอ่ะเพราะไม่มีอะไรไปสู้เขาแล้วนะครับ ไปครับเหลือแค่ป้อมกลางป้อมเดียว เดี๋ยวเรารีบเลาะออกให้หมดนะฮะ ไปลุยเลยฮะ เอายังไงดี ลุก เฮ้ยฟอร์เรนมันแรงจังวะผมลงมาไม่ทันผมไม่คิดว่าผมจะตายนะเมื่อกี้ก็เลยไม่ได้ลง ถอยก่อนดีกว่าเพื่อนฝั่งเราตายไป2แล้วนะ3ด้วยอ้าว โอเคคลิปเราดันไกลอยู่นะครับทั้ง3เลนเลย เกือบไปละเกือบโยนไปละถ้าไม่ไหวก็น่าจะปล่อยนะป้อมกลาง อ้าวล็อกซี่ รอดไหม ไม่น่ารอดนะครับ โอ้ยเพื่อนเราก็ไปตายทีละตัว แล้วอีก100กว่าบาทเราก็จะได้ดาบแดงแล้วนี่เรียบร้อยได้ดาบแดงมาแล้วนะครับ มารวมตัวออดีกว่า นาครอสอยู่กลางเดี๋ยวเราลองดักดีกว่า ไม่น่าจะตายนะชุดเดียว เกือบตาย ล็อกซี่ โอเค ล็อกซี่ได้ฆ่านะครับนาครอสกระโดดไปกระโดดมาข้ามกำแพง ไม่น่ามีประโยชน์นะครับตามอารัมเนี่ยฟาเรนดีกว่า ฟาเรนข้างล่างเพื่อนปล่อยไปเหอะอารัมฆ่ายากนะครับ เรามาช่วย โอ้โหล็อกซี่เราเอาเรื่องนะฮะยืนไม่ต้องลากเลย รู้เรื่องกันนะครับ แค่จับให้ผม ตายไป2นะฝั่งเขาเลยแค่3เดี๋ยวเราเล่นเลยเราเมียนตีนะครับ ไม่กลัว ไปฮะอารัม น่าจะตายแล้วเราไปไล่ carry ดีกว่าจะไปไหนครับไวโอโหโดน stun จากลาวิลด้วยไม่รอดนะฮะ ตายไป3น่าจะจบได้แล้วนะครับ ไม่มี ulti นะครับไม่กล้าเล่น มีละเดี๋ยวเรา เรียบร้อยฮะเล่นเลยเรามี ulti แล้ว ไม่เล่นกับอารัมเดี๋ยวโดนจับไปฮะตีป้อมเลย โอเค มาดูซิตานี้ใครจะแบกนะครับไม่ได้จับนานนะรู้สึกว่ายังเล่นไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่แรงค์คอน22ดาวนะ20กว่าดาวนะครับ และ MVP ก็คือ เรานั่นเองนะครับ มันไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เพราะว่ามันโดนแบนตลอดเลยนะนานๆทีจะแบน มันเป็น auto ban ไปแล้วตัวเนี้ยเพราะว่ามัน bug อยู่นะ ulti มันหมุนมันปั่นได้2ครั้งนะครับฮิวเลือดแบบเต็มหลอดเลยอะ่ะ มันก็เลยเป็นตัวที่ OP อยู่ในตอนนี้นะครับ เราฆ่าไป8ตัวนะทำ damage ไปที่ 26% นะครับ teamfight 70% เลย โอเคครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ